ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวคริสเตียนพูลิซิกนะครับผม โอเค เก้าสิบสี่นะจริงๆแล้วเก้าสิบห้า แต่ก็ต้องทำทีมให้ได้ หนึ่งร้อยอ่ะ ถ้าทำทีม หนึ่งร้อย เนี่ย ต้องหาโก หาโกไหมอ่ะ หาโกที่มัน เก้าสิบ ก็ขึ้นร้อยก็จะขึ้น เก้าสิบห้านะโกที่ โกที่น่าจะใช้ได้เหรอ อืม ไม้ไม่ยอง ดีนะ ไม้ไม่ยองอ่ะ เอ่อ หมดเลยว่ะ นะฮะ โก หมดแล้ว โอเค ทีม playstyle หนึ่งร้อยนะฮะ ขึ้น เก้าสิบห้าสำหรับพูลิซิก แต่นี้ผมอัพ อัพสูตรตัวเองนะ สูตรแบบดัดแปลงนิดหน่อยนะครับผม นะฮะ โอเค ก็เป็นสูตรที่เพิ่มความเร็วนะฮะ สไตล์ก็จะเป็นปีกจอทำประตูนะครับผม ซ้ายขวาได้หมดนะฮะ stat เนี่ยทางรุก แปดสิบเอ็ด ball control แปดสิบหก เลี้ยงบอล แปดสิบเจ็ด และบอลกับตัว แปดสิบสาม สองสั้น เจ็ดสิบเอ็ด จบสกอร์ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ อ่า speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบสอง อันนี้คือที่เพิ่มขึ้นมา นะ ก็คือเรื่องของความเร็ว พลังการยิง เจ็ดสิบเก้า นะฮะ balance แปดสิบเก้า แล้วก็ stamina แปดสิบสาม skill ไม่เยอะนะ นะ มี double touch มี squad move ตอกส้น เลือกฟาวล์แล้วก็กัปตัน มี super sub นะ อยากเพิ่มอยู่นะ อยากเพิ่ม skill ให้อยู่นะ นะ มี skill ยิงสักอันหนึ่ง มี skill แทงบอลจ่ายบอลสักอันหนึ่ง น่าจะ work นะครับผม ลองดู นะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มีแล้ววะดิ เล่นในเกมที่กดดันได้ดี เหมือนจะมีแล้วนะ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ กัปตัน อ๋อ เรียกฟาวเรียกฟาวคนละอัน คนละอัน นะ มา ลองเพิ่มไปซิจะได้ skill ยิงสัก chop turn นี่ก็ดีนะ chop turn มาโอเค chop turn โอเค หมุนตัวก็ได้อยู่ อาจจะเพลินไปแล้วแหละ มันอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ เปิดบอลแม่นยำขึ้น ก็ดีนะ นะ ชิปบอลเหรอ อืม พอละ skill ยิงที่มีก็ไม่มีเลย ไม่มี skill ยิงแบบมีแต่ skill ที่แบบความสามารถเฉพาะตัวว่ะ โอเคครับผมไป ลงสนามดีกว่าสำหรับคริสเตียนพูลิซิกนะ โอเค ไปครับผม โอเคครับผมมา
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
เกมแรก สำหรับคริสเตียนพูลิซิก นะครับผม เป็นตัวที่
As you can see, there's been uh, a terrific atmosphere here.
อ่าเพิ่มความเร็วให้ลดครองบอลนิดหน่อย
There's great expectation, excitement,
นะครับผมลดพวกจ่ายบอลจบสกอร์แต่เพิ่ม
and it has built nicely in these idyllic conditions.
ความเร็ว นะเพื่อความจี๊ดจ๊าด นะครับผม มา
Conditions which are a pass and obviously a lethal finisher too.
มาที่พูลิซิกครับ ผม ฝาก แทงมา แล้วนะครับผมได้บอลไปไป
Everyone knows what he's capable of, but stopping him's a, a very different matter.
ไวไหม ไวอยู่นะ
This opposition defence
ปึ๊บ
Will not be looking forward to this one, I can assure you.
นะครับผม เอ้าไม่ได้ด้วยนะ นะ
Yeah, I'd have picked him too.
ไม่ได้ด้วยนะเปิดฝั่งนี้ครับผมมีพูลิสิกรออยู่ถึงก่อน
Played out wide. Pulisic really added the width there, thanks to his great hit!
เ ปิ ด อุ้ยมาแล้วครับผม
It's in!
นะคือเปิดดีเฉย นะตอนแรกนี่ก็จะเปิดไม่ดีนะสุดท้ายเปิดได้เลยดีเลย
First half drawn.
แหละ
Yeah, they've only got themselves to blame.
นะครับผม มาดีเพราะ ว่า
Mistakes in those areas are very punishable.
มี skill เปิดบอลด้วยนะครับผมนะที่เพิ่มขึ้นมาใหม่อ่ะนะเจ๋วโอเค มันก็เพิ่มความหลากหลายได้
Deadlock broken.
นะ
It's one nil.
นะ assist หนึ่งลูกสำหรับพูลิสิก
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support.
นะครับ ผมมาดิ มาดิ ฟาบินโยฮะปาเป้
Fabinho. Now it's Mbappe.
ไปเปิดมาเลยครับผมพูลิสิก ถึง
Played out to the left flank.
ไปแล้ว อู้ไวไวไว
He's found the way through.
ปาดมา เข้ากูตัวเองหรือเปล่าเมสซี่ยิงเรียบร้อยไปดีโอ้โห
Tries a shot!
คือไวนะดูดิ
He's got it all!
นะ
And
จี๊ดจ๊าดมาก
again,
อื
they simply do not know what has hit them.
มถือว่า คุ้มนะครับผม นะ การลดครองบอลลดพวกจ่ายบอลไปเพิ่ม
Sharp, simple, satisfying.
speed เนี่ย ถือว่าคุ้ม เลยนะ
He just knew what was on.
ความเร็วจัดมากนะครับผม
Well, I admire. And he just whacks it away.
มาที่พูลิสิกฮะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้นะ เบียดเบียด
And now a sudden chance to counter.
เบียดแย่งบอลมาได้สวยไป
Ball.
ชวาเมนี่ฮะไปพูลิสิกมาแล้วอย่างงี้
Pulisic. No, he wasn't being taken in by that trick.
กด skill แล้วนะแต่แตะ บอลยาวไปนิดนึงพูลิสิกคืน
But it's fizzled out into nothing
คืน มาไม่สวยลูกนี้เทพู ลิสิกเหมือนเดิม
for a throw.
แม่แน่นเชียแน่นเชียนะ
Oh, good read.
ทีเดกาได้ผมไปพูลิสิกมา
Odegaard.
มาแล้วมาแล้วไม่ทันแล้วโอ้โหไปเลยครับผมวิ่งไม่ทันอ่ะ
Pulisic have an assist to his name. He's shifting through the gears here.
นะ เปิด ลูกนี้ยังไม่ได้ครับผมนะคือเร็วเร็วเร็วขึ้นเยอะ มาที่พูลิสิกครับผม
Yeah, he makes those runs with, with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
มองขึ้นก่อน มา แทง ฝาก ไปดีนะครับผมพูลิ สิก
We have got ourselves a game here.
พูลิสิกโอ้ โหไม่ทันหรอก
I think they can sense a comeback here and soak in this crowd.
ไม่ทัน มีคนดักหน้า
It's all systems go now.
นะครับ ผม จี๊ดจ๊าดเลยนะฮะมาที่พู ลิสิกพลิกพลิกเจอดักก่อนนะฮะมาพูลิสิกครับผม
Showing great feet there.
เปิดเหมือนเดิมขึ้นโมงอู้ยข้ามคานนะครับผมเปิดแม่นขึ้นนะมี skill เปิดบอลเนี่ย
Decent effort as the first half draws to a close.
นะครับโอเคเกมนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ
The team still separated by one goal, but it should be very different.
โชว์ผล งานเทพเลยครับ ผมนะเปิดบอล ดีขึ้นนะ ความเร็วจัดนะครับผมแต่จังหวะปาดปาด แบบ
Oh, well, the pickings certainly have been rich in this first half.
คืออยู่จ่อๆประตูแล้ วจะส่งให้ จะส่งให้กองหน้ายิงเนี่ย
Well, we've had plenty to go on in that first half, Peter, and it's a, a fragile lead that could quite easily change hands in, in the second.
บางทีมันอาจจะยัง ไม่แม่นนะจริง อาจจะยังไม่ แม่น นะแต่โดย รวมแล้วแจ๋ว เลยนะครับผม ความเร็วคือจี๊ดมาก นะโอเค
Uh, if you like your football unpredictable, I think you're at the right match.
นะครับผมลดครองบอล ลงก็ ไม่ได้มีผลมากนะนะฮะ ความเร็ว ค่อนข้างโดดเด่น
Very little in it. Score at half-time, it's two goals to one.
นะครับผมโอเค มาต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะช่วยไปนี้ครับผม คืนพูลิสิก
Passing is crisp and sharp.
ฝาก คืนมา อีกแล้ว
Out to the left it goes.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะเจอเซตก่อนหนึ่งที
Now, and he's in trouble.
มาทีชวาเมนี่ฮะชวาเมนี่ ฝากให้พูลิสิก
Well seen, saw that coming.
จะถึงอยู่แล้วไม่ถึงพูลิสิกฮะ มาทีเอ็มบัปเป้ครับผมเป้เป้ยกมาแทงมาพูลิสิกฝั่งนี้
He just needs
chop turn มา
Pulisic, he is through here.
แทงให้ชัวเม นี่โอ้โหไม่ได้ยิงครับผม
It's a great ball.
น่าเสียดาย เปิดไปเลยครับผมพูลิสิกรออยู่
Has to be done here, no question about it.
ฮะ มา
They're coming again and again.
ฝากเป้ก่อนเป้ คืนสวยๆไปแล้วนะครับผมไปแล้ว
Spot on, Peter.
chop turn เข้าใน
He's got away.
เจออาโนดักนะ
That's the job in a nutshell now.
มาที่พูลิสิกครับผม ไปดีไปดีไปดีโอ้โหโอ้โหโดนเบียด
Gets away from his opponents.
นั่นคือวิ่งอะทันแต่พอดูโดนแบบ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
โดนแบบคือ วิ่งทันมาแล้วเนี่ยมัน สู้ความแข็งแกร่งเขาไม่ได้ไง
But
นะที่พูลิสิกครับผม คืนแทงมา
oh, he's found support out wide.
รอบนี้ รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ
That was expansive and incisive, the type of
เปิดสวยๆไปยิงอีกที ไม่เข้าอีกนะครับผม มาที่พูลิสิกเหมือนเดิม
Oh, super ball.
พูลิ สิก ขอจะขอปั่นสักหน่อยยังไม่ได้ครับผม
I think it's time for them to
พูลิสิกได้บอลฮะฝากเป้
Now it's Mbappe.
คืนผิดคนล้ำหน้าหรือเปล่า
Pass is coming off in quick succession here.
ล้ำหน้าไปแล้ว ด้วยนะครับผม
I think that's offside. Yes, it is.
คือจริงๆอาจจะจะยกให้พูลิสิกนะแต่
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win.
คือ มันอยู่ตรงนั้นเยอะเกิน เกินไปไง นะพูลิสิกครับผมต
Pulisic.
รงกลางว่าง ฮะ
There will be one minute So just one extra minute for stoppages.
ดึงกัน แน่นมาก นะ
Nicked it back promptly.
โอเคจบเกมนะครับผมเกมนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะพูลิสิก
And that is it. The referee has seen enough.
assist หนึ่งแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูที่สองด้วย
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
นะครับผม จังหวะ ลากเลี้ยงเนี่ยถือว่าเร็วใช้ได้เลย
Just one between them.
นะถือว่าเจียมเลยสูตร
Mbappe claiming the man of the match award,
นี้นะครับผมไม่แย่นะ นะไม่แย่เพิ่ม
and there is very little room for argument.
skill เปิดบอลจ่ายบอลยิงเข้าไป ก็
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
สวยแต่ skill ยิงไม่มี แต่ chop turn เนี่ย
Well, at the moment, Peter, if you want an outfit to win on the road,
ใช้ได้ เลยนะครับผม โอเค
I'd pick this lot.
จุดห้าในเกมนี้
Thoroughly professional and disciplined.
ไม่ได้ยิงนะแต่เล่นดีสุดแต่ดาวไปตกที่เอ็ม เป้
Thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
นะฮะเจียม ถือว่าเจียมเลยนะฮะอันนี้คือลูกที่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ลูกนี้หรือเปล่าเนี่ยลูกเนี้ยนะครับผม บอลลงแล้วก็ตวัดกลับมาเป้ยิง ลูกนี้สวยเลยตอนแรกคิดว่ามันจะลึกแบบหรือไม่ก็ออกออกหลังไปเลยอะนะว่ามันริมเส้นหรือไงแต่เปิดกลับมาคือพอดีเป๊ะ นะครับผมวอลเล่สวยๆเรียบร้อยเลย นะแล้วก็จังหวะลากเข้ามาเนี่ยลูกอย่างเงี้ยจริงๆยิงได้นะแต่คือใจคืออยากจะปัดเข้าในให้เพื่อนยิงไง นะเมสซี่ซ้ำอีกทีเรียบร้อยนะครับผมนะจังหวะอย่างนี้คือมีมีหลายจังหวะเลย นะจังหวะแบบเลี้ยงมาริมเส้นแล้วก็ปาดเข้าในอ่ะ นะมีหลายจังหวะเลยแต่ก็จริงๆยิงเองก็ได้แหละแต่ก็ ไม่รู้ว่าใจมันอยาก assist อ่ะ นะแล้วก็ลูกเปิดด้วยขวาลูกนี้ก็แม่นนะคือเปิดบอลค่อนข้างแม่นเลย นะฮะโอเค แล้วก็ลากเข้ามาอีกแล้วนี่คือพูลิสิกทั้งหมดเลยนะริมเส้นเนี่ยแล้วก็เปิดมาก็แม่นอีกแต่ไม่เข้าลูกนี้ โอเคเกมแรกถือว่าทำได้ดีมากนะครับผมไปต่อเกมที่สองกันนะฮะไป โอเค
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เกมที่ สองเกมแรกโอ้โหโชว์ผลงานได้ก็ยอดเยี่ยม มาก นั่นคือความเร็วเนี่ยใช้ได้แล้ว
Conditions absolutely
นะใช้ได้แล้วขาดตรงที่ว่าอาจจบ
beautiful. Perfect for the beautiful game.
สกอร์แต่มันก็ต้องแลก นะ
Temperatures are kind as well.
นะดูว่าถ้าอาจจะเอาจบสกอร์เท่า เดิมแต่ความเร็วมันก็ไม่
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ได้จัดขนาดนี้ นะครับ ผมอันนี้ผมว่าโอ เคนะสุดเนี่ย นะอัพสุดนี้โอ เค
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
มันก็ คือดีเฉพาะทาง ไปเลยก็คือ ความเร็ว นะครับผมอาจจะไม่ได้แบบ จี๊ดขนาดที่แบบวิ่งหลุดอะไรเงี้ยแต่มันก็คือ
It surely must be.
balance กับ speed ต้นอะนะครับผม speed ต้น ดีความเร็ว
Certainly this is a very, very impressive venue.
ได้มันก็ ไปกับบอล ได้ดีแหละ นะมา
Quite a...
มาที่เอ็มบัปเป้ผม เปิดข้ามฟากมาไม่ถึงนะ
Mbappe.
Another pass just keeps it ticking over.
เอ็มบัปเป้ อีกรอบ ถึงไหมโอ้โหคลุกคลิกกันอยู่เอาปั๊มมาได้ขอใส่ก่อนละกัน ลูกนี้จะราพูลิสิกก็ไม่ไหวปั๊มมา ได้ก็ใส่ก่อนละกันนะ
Well, they would have been looking at him to produce the contact, and
มาที่เมสซี่ฮะ
the keeper had very little chance.
ฝากปาเป้ คือชัวเมนี่ไปพูลิสิกคนเดียวฝั่ง นี้
Well, that has certainly made things interesting.
คนเดียวคนเดียว จริงจะ อยากยิงเองอะนะครับผมเอาหลุดมาได้อย่างนี้ เปิดแม่นๆยังโดนสกัดออกมาได้
Promising cross. Nice interception, well timed.
กลับมาไปโมงอีกทีเรียบร้อยไปดีโอ้โห เป้แม่งเหมาว่ะทีมนี้ เนี่ย
Okay.
เอาดักได้สวย
Yeah, he makes those runs with
ไปเป้วิ่ง แล้วเป้วิ่งแล้วพูลิสิก
great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
พูลิสิก จี๊ดจริงนะ พลิกพลิกโอ้โหนี้มาได้
So that's two now without reply.
เปิดพุ่งๆโอ้โห
No doubt as to who has the momentum here now.
ยังครับผม ยังไม่โดน
The only doubt is how many is coming.
แม่ลูกนี้ เสียหายเลยเสียของว่ะ
Here, but the execution was lacking.
พูลิสิกฮะ คืนก่อน คืนเอามาคืนเอาเตโอนี่หว่า
Passing is crisp and sharp.
ถึงก่อนสวย
Pulisic.
ขอเปิดแบบพุ่งพุ่งโค้งๆขึ้นมง เอาดีเปิดบอลดีนะ
Surely that deserved a better outcome.
นะเพิ่ม skill เปิดบอลเขาให้เนี่ยคือแจ่มเลยนะ
Yeah, that was really sharp.
พูลิสิกคือ ริมเส้นได้
That kind of delivery can play havoc with defences.
นะจะวิ่งเข้าในก็ได้นะครับผม นะความเร็วคือไม่มีใครวิ่งทันอยู่แล้วแต่ถ้าแบบ ถ้าแบบมันมันถึงตัวอย่างเงี้ยมันมันมันอารมณ์แบบเหมือนโดนดึงอะ โดนดึงเสื้อไว้อย่างเงี้ยมันจะช้า
And it's Messi.
นะ
Well, that's been Odegaard.
โอเดกาได้ผมเปิดข้างฟากมาพูลิสิก บอลลงสวย
Played out to the left flank.
โอ้ยอาโนมาจากไหนวะ โอ้โห อาโนมาจากไหนบอลลงปุ๊บอาโนถึงตัวเลยวะมาตีพูลิสิก ก่อนฝาก
Move forward and quickly so.
คืนได้ไหมยังไม่ได้วะ เนี่ย
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
ยังไม่ได้เลยเกมนี้ได้บอล น้อยนะ นะแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมเกมนี้โอเคจบเกม
Messi.
ครึ่งแรกนะครับผม
There's the end of the first half.
ก็ไปสองประตู
How would you review the first half?
ที่
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but don't hold me to it.
ประตูสองอ่ะมี ส่วนร่วมก็คืออ่ะ เปิดเปิดเข้า ใน แล้วโหม่งไม่ถึง แล้วก็มีคนเปิดกลับ มา ได้โหม่งก็ถือว่าคือขึ้นเกมสนุกอ่ะนะครับผมเอาบอลขึ้นหน้าได้ดีอ่ะ
It has been a remarkable contest, decorated by goals,
นะมาเกมครึ่งหลังจะมีผลงานบ้างหรือ เปล่าในเกมนี้
and two between them at half-time.
นะแต่ถือว่าไม่แย่เลยนะนะความเร็ว เนี่ยจี๊ดจ๊าดเลยแหละ
The action has already resumed here.
นะ
It's clear, none shall pass.
เทพูลิสิกครับผม ไป คนเดียว
Strong running down that left flank.
ชอบ turn จับ turn แต่มีคนดักเอายังได้อยู่
He's dribbled past his man here.
อื ม เนี่ย
Forwards.
บริการนะผม
Odegaard.
ยกมา
Tchouaméni gets his pass away.
คือจ่าย คือตั้งใจจะออกข้างเป็นพูลิสิกนะเนี่ยแต่แม่ไปถึงชวาเมนี่เฉย
Pedri. Right, the opposition have been
ชวาเมนี่ ฮะยกมาพูลิสิกฝั่งนี้บอลลงสวย
handcuffed. Pulisic.
ถึงถึงเข้าในอยากปั่น เป็นดี แม่จะกดยิงดูสักหน่อยพูลิสิกนะมาพูลิสิกอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
Now it's Pulisic.
คลิกเข้าในเข้าในเข้าใน เข้าในโอ้โหวิ่งตามกันเป็นแถว เสียเลยนะครับผม
Gabriel Jesus.
แม่
Pay.
พูลิสิกครับผม คืนก่อนไป
Pulisic.
ขึ้นหน้าพูลิสิกวิ่งแล้ว
Been intercepted and that will come to nothing.
เอาได้อยู่ คืนไป ถึง ถึงแล้ว
Pulisic.
ถึงแล้ว
He's left his man.
ปาดเข้าใน เตโอ เตโอปาด ไปถึงเอ้าไม่ยิงเองหรอครับพ่อหนุ่มโอ้โห
Oh, he's played it in low. And the finish!
นะคือทำอะไรไม่ถูกอ่ะ เหมือน
Turns and goes back.
เหมือนโลกอ่ะนะครับผม สวัสดีกานะผมพูลิสิก
Odegaard.
อยาก ปั่นโค้งๆสบายนะ
He's got Pulisic!
อย่างน้อยก็ได้ยิง สักที
Oh, it looked like three nil for sure.
พ ยายามป้อนให้มันยิงหลายจังหวะมากจนเสียบอลเยอะ
They'll be fuming with himself for not converting.
นะ สัก ทีได้สักทีแต่ก็ไม่เข้าหรอก
He could have killed it off. Poor pass that, sloppy.
นะครับผมแต่ปั่นสวยอยู่ตรงกรอบนะ โอเดกานะผมพลิก
Odegaard.
ไปอืมไม่วิ่งว่ะ
No, the ball needed to be...
วิ่ง ไม่สุด โอเคผมจบเกมที่สองนะ
And there goes the final whistle.
เกม นี้เนี่ย พยายามให้มันให้มันได้ยิงอ่ะ
Decent win via a very competent performance.
แล้วก็เหมือนฝืนมันเสียบอลเยอะ
Without doubt, they were the better side,
นะครับผมแต่ก็ถือว่า จบฟอร์มได้ดีได้เรื่องของความเร็วนะครับผม
and the result reflects as much.
ความเร็วการปาด บอลเข้าในถือว่ามาตรฐาน
Mbappe picking up the man of the match award, and no surprise there.
อยู่ นะในเกมนี้ โอเค
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ได้ไป ห้าจุดห้า นะครับผมยอมรับว่าเสียบอลเยอะใน เกมนี้เพราะว่า
We saw some textbook football from wide areas that continued to produce expansive attacking play that was
ฝืนอะอยาก ให้มันยิงบ้างอะ อย่างนั้นก็ได้กด ยิง ก็ยังดีแต่ก็ได้ หนึ่งครั้งปั่นโค้งแต่ก็ไม่เข้า
ultimately too hard to handle. They were simply too good in the wide areas.
แต่ก็ถือว่า ดีอยู่นะพูลิสิก นะ ความเร็วดีขึ้นอาจจะ
And I just really liked what I saw here.
ลดความครองบอลไปนิดนึงแต่ครองบอลก็ไม่ได้แย่นะมีจังหวะ
All that remains for me is to thank Jim Beglin.
คือหลบ ไปหลบมาแล้วก็ได้หลุดไปริมเส้นได้ เปิดอะหลายรอบอยู่
That's it from us tonight. A very good evening to one and all.
นะครับผมโอเค ป ระมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's